สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPASLISTAA Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเนยจะมาทำคลิปที่เนยยังไม่เคยทำเลยนะคะ นั่นก็คือคลิปเปิดถุงนะคะ แต่ว่าวันนี้เปิดถุงเนี่ยเนยจะเปิดถุงจากแอป SHEIN นะคะ ที่เนยสั่งของมานะคะ ก็สั่งมาแค่แบบกรุบกริบไม่ได้สั่งแบบเยอะแยะมากมายอะไรนะคะ อยากลองสั่งดูว่าแบบว่าเสื้อผ้าในแอปเนี้ยมันจะคุณภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พวกไซส์พวกอะไรอย่างเงี้ยจะตรงกับเนยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และของวันนี้ที่เนยสั่งมานะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องประดับนะคะ เสื้อผ้ากรุบกริบนิดหน่อยนะคะ ลองดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเนยจะเริ่มจากพวกแบบของแบบชิ้นเล็กๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ พวกอ c เซสซอรี่เนี่ยเนยสั่งมานิดนึงนะคะ ก็เริ่มที่อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ ที่มันจะเป็นแบบพวกเซตๆนะ อันนี้อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่ราคาเซตละ สี่สิบเจ็ด บาท ก็คือแบบไม่ได้แพงเลย เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมกัน ดูซิว่าไอแหวนเนี่ยเนยจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนตัวเล็กนิ้วเราก็ค่อนข้างอ้วน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก นี่นะคะ แหวนก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวลองใส่ ก็จะใส่แบบหลายๆนิ้ว แน่นมาก แน่นมากเดี๋ยวก่อน สรุปแล้วเรื่องก็คือแหวนเนี่ยคิดว่าน่าจะสำหรับเลยน่าจะไม่ได้แล้วแหละ แต่สำหรับคนที่แบบนิ้วเล็กกว่าเนยอ่ะน่าจะได้ แหวนก็เป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นแหวนที่เลือกไซส์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบชิ้นไหนที่เลือกไซส์ได้ก็น่าจะโอเค สรุปว่าแหวนสำหรับเนยก็คือแบบบ้งไปเลยนะคะ ไม่ใช่ของเขาบ้งนะคะ นิ้วเราใหญ่ไปเองนะคะ
I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came
เรามาดูกันที่ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบต่างหู คิดว่าต่างหูเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรบ้งแล้วแหละ อันนี้เลยก็จะเป็นแบบว่าต้มหูที่แบบมีความเหมือนแบบพวกต้มหูแบบเกาหลีเกาหลีมินิมอลนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันนี้อยู่ที่ราคา สิบเก้า บาท คือน่ารักมากงานน่ารักเลยอ่ะ คืองานค่อนข้างโอเคเลย
Tomorrow, for now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know.
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ก็คือมีความว่ามินิมอลมาก อันแบบกระจ่อยหลอยกระจี้รี่ คือน่ารัก อันนี้ราคาก็อยู่ที่ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ซื้อมาใส่เล่นๆ น่ารักมาก
No, you'll never be alone. All day, oh yeah, all day. I can let you
และชิ้นต่อไปนะคะของเนยเนี่ยเนยก็ซื้อมาเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้มีความแบบสายมูนิดนึงเพราะว่าเนยไปดูมาแล้วว่าเนยเกิดวันอังคารเนี่ยปีนี้ควรใช้กระเป๋าตังค์เป็นสีอะไรดีนะคะโอ้โหน่ารักมากเนยเลือกเป็นกระเป๋าตังค์ที่มีช่องใส่การ์ดที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องใส่ใส่ธนบัตรนะคะ ซึ่งเนยคิดว่าเนี้ยน่าจะใส่แบงค์ใหญ่ๆไม่ได้ อาจจะต้องพับนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบสั้น แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นที่ใส่เหรียญด้วยแบบนี้นะคะ งานค่อนข้างน่ารักเลยพวกแบบตะขงตะเข็บก็คือโอเคเลย แล้วมันจะมีความเป็นเหมือนแบบหนังหนังซึ่งอันนี้ก็คือหนังเทียมใช่ไหมเรียกว่าหนังเทียมแหละ นี่เลยสีชมพูคือน่ารักมากๆเลยนะคะ บอกราคากระเป๋าไปเลยราคากระเป๋านะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท คือน่ารักมากงานดี ลองไปดูกันได้นะคะ รู้สึกว่าจะมีหลายสีด้วยแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย
Raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me.
ต่อไปเนี่ยเนยจะไปต่อกันที่พวกเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ พวกเสื้อผ้าเนี่ยเนยก็ไม่ได้สั่งมาเยอะอะไรนะคะ เพราะว่าอยากลองสั่งดูว่าแบบคุณภาพมันเป็นยังไง ชิ้นแรกนะคะจะให้ดูอันนี้คือเป็นชิ้นที่เนยซื้อตอนที่มันเป็นแบบ flash sale ของในแอปอยู่นะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นกระโปรงเนยจะบอกว่าน่ารักมากๆ เป็นแบบนี้เลย ก็จะคือมีความเป็นแบบกระโปรงที่มีซิปข้างหน้านะ แล้วก็มี detail เป็นแบบหัวใจที่มีความเป็นแบบระบายระบายแบบนี้งานดีเลยได้ไม่ลุ่ยด้วย ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองคือถูกมาก อันเนี้ยเนยสั่งเป็นไซส์ L นะ เพราะว่าโดยปกติแล้วพวกท่อนล่างอะไรเงี้ยเนยจะใส่เป็นแบบ L เป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนึงว่าจะใส่ได้หรือเปล่า แต่จากที่ดูไซส์เนี่ยคิดว่าน่าจะใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวงานกระโปรงนะคะ งานกระโปรงก็คือแบบโอเค ใส่ได้โอเคเลยนะคะ เอวก็คือใช่นะคะ แล้วก็สะโพกพอดีเลยนะคะ พวก detail อะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักมาก แต่ว่าอาจจะต้องใส่ซับในนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสีขาวเนาะ ค่อนข้างบางนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบบางแบบเห็นขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าใส่ไว้ดีกว่านะคะ
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day.
ส่วนชิ้นต่อไปนะคะก็นี่เลยให้ดูก่อน มีความแบบว่าน่ารักดูแบบว่า summer summer นะคะ เป็นเสื้อที่มีความแบบว่าเป็นลายแบบน้องเลมอนเลมอนแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อแขนยาว เนยจะชอบใส่เสื้อแบบนี้ที่มีความแบบใหญ่ๆนิดนึง เพราะว่ามันจะแบบไม่อึดอัด แล้วมันจะทำให้เราดูแบบตัวเล็กๆไปนิดนึง ถ้าเกิดเราใส่พอดีตัวเกินไปอะไรเงี้ย มันจะดูแบบแน่นๆนะมันจะทำให้เรายิ่งดูอ้วนเข้าไปใหญ่นะคะ พวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยดูดีเลย เป็นผ้าที่ค่อนข้างแบบดีเลยนะคะ เสื้อตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท น่ารักมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แรงเลย เดี๋ยวจะลองใส่ลองให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ออกมาแล้วคือแบบโอเคเลยนะคะ ตรงช่วงอกเนี่ยก็คือไม่ได้แบบรัดมากเกินไปนะคะกำลังดีเลย อันนี้ก็คือเป็นไซส์ L เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะดูแบบโคร่งๆนิดนึง เพราะว่าเนยอยากให้ตรงช่วงช่วงหน้าอกตรงนี้โคร่งๆนะคะ อันนี้ก็คือเนยใส่ซับไว้ข้างในนะคะ น่ารักมาก ก็คือใส่กับพวกแบบกางเกงที่เป็นแบบว่าสีแบบครีมครีมสีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราลองปล่อยออกมาให้ดู ปล่อยออกมาก็จะเป็นแบบนี้ งานแบบระบายระบายอะไรแบบนี้นะคะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think
มาถึงตัวสุดท้ายแล้วบอกแล้วว่าเนยแบบไม่ได้ซื้อเยอะ ครั้งนี้แค่ลองซื้อดูนะ ถ้าติดใจจะซื้ออีกแน่นอน คิดว่าน่าจะติดใจเพราะว่าแบบจากที่ดูมาวันนี้ยังไม่มีตัวไหนที่ไม่ถูกใจเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดรสนะคะ นี่สดใสสไตล์ summer มากๆ เป็นพวกแขนแบบตุ๊กตา น่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันนี้เนยสั่งเป็นไซส์ L นะ ซึ่งคิดว่าใส่ได้แน่นอน ข้อดีของแอปนี้นะคะ คือมันมีไซส์ แล้วก็มันจะมีชาร์ตไซส์ให้เราดูด้วยว่าแบบหน้าอกเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ แล้วก็พวกรอบแขนเท่าไหร่ คือแบบโอเคมากๆเลย แค่เราไปวัดแบบสัดส่วนของเรามา แล้วก็มาดูกับในแอปอีกทีนะคะ ค่อนข้างตรง ลายก็คือชัดไม่ได้แบบว่าแบบต่อต่อกันแบบว่าไม่รู้ทิศทาง ทุกคนอันนี้เนยก็ลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวชุดเดรสนะคะ ซึ่งอันเนี้ยช่วงเอวช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเนยโอเคเลยนะ แต่ว่าเนยจะมีปัญหาตรงช่วงแบบหน้าอกเออเพราะว่าสำหรับไซส์ L เนี่ยหน้าอกของเราอ่ะจะเล็กไปนิดนึงนี่เลยเราอาจจะต้องเอาพวกหน้าอกเข้าอีก ซึ่งแต่ใส่ออกมาแล้วคือแบบสีน่ารักมากๆเลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะเนยจะมีปัญหาพวกเรื่องหน้าอกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนไซส์ L เนี่ยหน้าอกก็ควรจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเราไม่ได้แบบสะบึ้มขนาดนั้นนะคะ
Onto your tide. I guess our hearts kinda lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes.
สำหรับวันนี้นะคะ ความพึงพอใจเนี่ยถือว่าพึงพอใจนะคะ เรื่องไซส์เรื่องราคา ราคาก็คือถูกเลยแหละ อย่างกระโปรงอันนี้เนยซื้อตอนที่มัน flash sale อยู่ในแอปนะคะ อยู่ที่ร้อยกว่าบาท เสื้อสองร้อยชุดเดรสสามร้อยนะคะ ราคาโอเคมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องการขนส่งนะคะ เนยรอสินค้าอยู่ประมาณแค่แบบ ห้าถึงเจ็ด วันไม่เกินไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะคะ เนยนะคะสั่งสินค้าไปในวันที่ สามสิบ นะคะ แล้วก็เนยได้สินค้าเนี่ยวันที่ เจ็ด ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์พอดีเลยนะคะ ขาดเกินนิดหน่อยนะคะ บวกลบ แล้วสินค้าที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ได้มีการเสียหายหรือว่าอะไรนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปเล่นนะคะ ลองไปช้อปปิ้งกันดูนะคะ ในแอป SHEIN นะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นโลโก้ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ลองไปโหลดกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันจนจบเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมาเห่อเปิดถุงเปิดนู่นเปิดนี้ให้ดูกันบ้างนะคะ เพราะว่าคลิปแบบนี้ก็สนุกดีเนาะตัวเนยเองก็ชอบดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ
It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my.